Make a dish.
สวัสดีค่ะ น้ำชานะคะสำหรับช่วง Make a Dish นะคะ ชาก็จะขอ recommend นะคะร้านหนึ่งที่ชื่อ Perfume Fragrance นะคะอยู่ที่ตึกเอททองหล่อนะคะ จะเป็นร้านที่มีค็อกเทลแปลกๆ วิธีการเสิร์ฟของเขาเนี่ยไม่เหมือนที่อื่น คือจะเสิร์ฟมากับควัน มีอะไรที่ครอบ ปล่อยออกมาแล้วมีควันแบบวู้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่เป็นคอรักค็อกเทลนะคะแล้วก็มีอาหารอร่อยๆด้วยนะคะเป็นอาหารแนวแบบฟิวชั่นต่างๆ ก็ขอแนะนำร้านนี้นะคะ Perfume Fragrance ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่ในร้าน Perfume ค่ะ ซึ่งเป็นร้านอาหารสไตล์ยุโรปนะคะ ที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของรูปรสแล้วก็กลิ่นอย่างแรกเลยนะคะ รูปก็คือหน้าตาของอาหารแต่ละจานหรือว่าเครื่องดื่มแต่ละแก้วเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แบบพิเศษโดดเด่นน่าถ่ายรูปลง IG มากๆเลยนะคะ
ทางร้านเขาเนี่ยจะมีคอนเซปต์ที่ว่าถ้ามีกลิ่นเข้าไปในผสมในอาหารเนี่ยคือมันจะทำให้การรับรสนะรสชาติของอาหารเนี่ยคือดีขึ้นเขาก็เลยมีการแบบผสมกลิ่นเข้าไปในอาหาร
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นต่างๆที่หอม
ค่ะ ใช่และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สุดท้ายที่สำคัญมากๆก็คือรสชาติ อันนี้เราไม่รู้ค่ะก้าวเราอธิบายไม่ได้เราต้องลองชิมใช่ไหมคะ
ๆค่ะ ใช่เลยไม่ได้ชิมเลย
ใช่ <laughs> แต่ก่อนที่จะไปชิมอาหารนะคะ เรามาพูดคุยกับเจ้าของร้านกันดีกว่าถึงที่มาที่ไปของร้านนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณตั้ม อธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าร้านนี้นี่คอนเซปต์เป็นยังไง
คอนเซปต์เด่นของทางร้าน Perfume นะครับคือเราอยากให้อาหารและเครื่องดื่มสนุก ม
อือหือี
ความเป็น fashion food fashion drink นิดนึงมีความสวยงาม แล้วก็กระตุ้นทั้ง 5 สัมผัส โดยเฉพาะเรื่องของกลิ่น ผู้บริโภคคนไทยเนี่ยไม่ค่อยชอบนั่งหน้าบาร์เท่าไหร่ งั้นเราทำให้ความสนุกมาเกิดขึ้นที่โต๊ะค็อกเทลหรือม็อกเทลหรือแม้แต่อาหารก็จะมี activity ให้คุณลูกค้าได้ร่วมด้วย คุณมาเดทผมแนะนำตัวนี้เลยเฮ้ยถ้าวันนี้คุณเศร้าผมมีแก้วนี้ให้
อื ม เอ้ย
อันนี้คุณมาเพื่อนๆอยากเจียวจ้าวหน่อยหรืออันเนี้ยซีเรียสละที่นี่ก็มีขอแต่งงานแล้วก็สำเร็จไปหลายคู่แล้วเหมือนกัน ใช่งั้นแนะนำทางร้านสามารถจัดพิเศษได้นะครับ ตัวนี้เป็นม็อกเทลที่ผมสร้างมาเมื่อตอนงานวาเลนไทน์แล้วก็เสียงตอบรับดีก็เอามาลงเมนูเลยชื่อว่า Melt My Heart ก็จะเป็นม็อกเทลที่มีรสชาติเหมาะกับการแบบ puppy love นิดนึงคือแบบเดทแรกคุณผู้ชายจะสั่งให้คุณผู้หญิงมันมอบใจให้ จะเห็นได้ว่าเป็นหัวใจสายไหมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นรสสตรอเบอรี่ตัวเครื่องดื่มเองก็จะมีความ spice นิดหน่อย มีขิง มีใบโหระพา
อื
มีความสดชื่นจากน้ำแอปเปิลครับลองเทดูพอเทหัวใจก็จะละลาย
ม มันน่ารักอ่ะ
ใช่ก็มี activity มีอะไรให้ถ่ายรูป
นี่ใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าใจละลาย
ใช่เนี่ยคิดว่าถ้าเกิดหนุ่มๆท่านไหนมาสั่งให้กับคุณแฟนสาวนี่น่าจะ
ใจละลายละลาย อุ้ยอุ้ย
ได้แต้มเยอะนะครับ
เออ ใช่ รสหวานทานง่ายมากค่ะแบบไม่มีแอลกอฮอล์ด้วย สำหรับสาวๆที่แบบไม่ชอบทานแอลกอฮอล์แต่ว่าอยากแบบมีเครื่องดื่มไว้จิบ
หอมใบโหระพาแต่แบบไม่ได้มีรสของใบโหระพาแต่หอมอ่ะหอมมาก
คือเราจะเล่นโหนดกลิ่นดื่มไปตอนแรกคุณจะได้รสชาติอะไรก่อนแล้วตามมาก็กลิ่นที่ติดปากคืออะไร โอเคครับ เป็นแก้วที่ขายดีที่สุดในร้านเลยเรียกว่านางเอกของร้านตัวนี้มีชื่อว่า Rose Garden ชื่อว่า Rose Garden ดังชื่อก็คือสวนกุหลาบบรรยากาศเหมือนว่าคุณกำลังวิ่งเล่นกลางสวนกุหลาบอยู่จะมีส่วนผสมของเลมอนน้ำเชื่อมกุหลาบเราจะเสิร์ฟคู่กับสตรอเบอรี่อิคุระ
หอมมากอ่ะ
คำว่าอิคุระก็คือปกติจะเป็นไข่ปลาแซลมอนใช่ไหมครับ
มันเหมือนที่อยู่ในชานมปะคะ
คล้ายๆกัน คล้ายๆครับคล้ายๆจะเป็นรสสตรอเบอรี่กัดแล้วมันจะมีการแตกในปาก
ก้าวไม่ต้องชิมหรอกมัน น้อยอ่ะ
ส่วนที่
ว้าว
ควันของน้ำแข็งแห้งเนี่ยจะช่วยเป็นพาหนะในการนำกลิ่นของน้ำหอมเนี่ยไปให้ถึงจมูก
หอมมากพี่ออม
นะครับ
เฮ้ยดีอ่ะ เฮ้ยดูดิมันเดือดๆเลยอ่ะ เราชอบอันนี้ที่สุดเปรี้ยวไม่เยอะแล้วก็มีความหวานพอดีอร่อยอ่ะ
ใช่
ใช่มันลงตัวไงคือถ้ากินอย่างเดียวแบบอันนี้อร่อยจริง
ชอบอ่ะ ค่ะแล้วก็มาถึงเมนูอาหารกันบ้างนะคะเริ่มที่จานแรกเลยค่ะนี่คืออะไรเอ่ย
ครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็น signature สลัดของทางร้าน Perfume ชื่อว่า Perfume Atmosphere
แต่มันดูแบบครีเอทีฟมากเลยอ่ะ
ให้รู้สึกไม่คุณเครียดเกินไป มันดูว่าเฮ้ยคืออะไรไงอย่างน้อยคุณเห็นคุณต้องสั่งอยู่แล้วไงก็ไอ้นี่มาโต๊ะข้างๆเนี่ยเฮ้ยนี่คืออะไรวะเอาอีกละ
พอมาแล้วเรื่องอะไรลูกโป่ง เอาลูกโป่งเอาลูกโป่ง
ไอ้ลูกโป่งเนี่ยครับอันนี้คือเป็นมอสซาเรลล่าชีส
ค่ะ
ซึ่งความจริงตัวชีสเนี่ยก็ใช้หลักการวิทยาศาสตร์นิดหน่อยว่าชีสเนี่ยเขามีคุณสมบัติในความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงถ้าเกิดอยู่ในอุณหภูมิที่ถูกต้อง
นี่เราไม่เคยรู้เลยนะ เพราะมันจะแบบยืดได้ขนาดนี้
เราก็จะฉีดตัวครีมกับไนตรัสออกไซด์เนี่ยเข้าไปในชีสทำให้ชีสมันพองตัวกลายเป็นลูกโป่ง
ไม่อ้วนนะอันนี้ไม่อ้วนนะ
ไม่อ้วนมั้ง
ไม่อ้วนนะ มันไม่อ้วนนะไม่อ้วน
<laughs> อย่าไปคิดมากเลย
นี่เมนูที่สองค่ะเป็นคนชอบทานแลม
จานนี้ที่รอคอยอ่ะ
ความพิเศษคืออะไรคะจานนี้
ข้างบนนะครับเป็นฟองกลิ่นบีทรูทเสิร์ฟคู่กันก็จะมี mint jelly sauce มาข้างๆด้วยอาหารยุโรปดั้งเดิมมาประยุกต์ให้มันเป็นสไตล์เราเพิ่มนิดนึง
จริงๆเราชอบนะแต่เรากินแล้วเราจะรู้สึกผิด
ทำไมอ่ะ
เพราะมันไขมัน
โอ้ยไม่อ้วนออกทานไปเถอะ
ชอบอร่อย อันเนี้ยมันจะมีความหวานของซอส แล้วมันก็ลงตัวแล้วก็เหมือนมิ้นท์อ่ะมันเพิ่มรสชาติกับ lamb ให้มันอร่อยแล้วอะค่ะ
บางร้านอาจจะมีแบบกลิ่นสาบของแรมหรือว่า
อืมทานยาก
อะไรต่างๆใช่แต่นี่คือโอเคอ่ะกินได้อ่ะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบแรมอะไรเงี้ยมากินนี่ก็คือกินได้ไม่มีกลิ่นแน่นอน
และก็มาถึงจานสุดท้ายนะคะ
ใช่น่ากินมากแล้วก็ดูแปลกตามาก
เน่วิธีการเสิร์ฟไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ มีเมฆมาใน
ควรจะด้วยใช่ไหม
มีเมฆด้วย นี่คือเอาเมฆมาจากบนฟ้าเลยเหรอคะ
<laughs> เอ๊ะ อ๋อใช่ครับเพื่อคุณผมทำได้
โอ้
อันนี้มีชื่อว่า chocolate perfume ครับ ถือว่าเป็น signature เราเลยตัวหนึ่ง ก็จะมี 2 เวอร์ชันนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็น black กับ white
ค่ะ
ตัวนี้คือเป็นเวอร์ชัน black เป็นช็อกโกแลตเค้กซึ่งเรามาดัดแปลงโดยการเรื่องของกลิ่นเพิ่มเข้าไป ก็อันนี้จะรมควันด้วยกลิ่นสตรอเบอรี่จะเป็นสตรอเบอรี่แห้งที่เราเอาไปเผารมควัน ยกแล้วก็อยากให้มันกระจายในบรรยากาศ
มา
ข้างบนที่เห็นนี่ก็เป็นน้ำตาลตกแต่งนะครับ ก็จะเป็น isomalt จะเสิร์ฟกับไอติมวานิลาครับ
มันมีรสชาติของควันนะคะ
ใช่ครับก็จะมีความ
อร่อยอ่ะ
smoky
และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่เราจะมา select จานที่เราชื่นชอบกันแล้วค่ะพี่ออมพี่ออมเป็นอะไรคะ
ค่ะ ของพี่ออมนะคะตึ๊ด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 เป็น lamb chop แล้วกันค่ะ
แหมเมื่อกี้นี้กินเคี้ยวไม่หยุดเลยนะคะพี่ออม
เพราะ ชอบ ใช่กินเกียเลย <laughs> เก้าเหรอคะ
ก็เป็นค็อกเทลละกันนะคะ Rose Garden ค่ะ
เลือกได้ดีเลือกได้ดี
เย้ ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่เจ้าของร้านใจดีพี่ตั้มนะคะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณมากครับ
และติดตามช่วงหน้านะคะกับแฟชั่นเลิศๆจากสาวไฮอย่างแพรรี่พายด้วยค่ะ